หายแล้วบ่
ถ่ายแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พี่ฟายมารับรถเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าพร้อมกันสามคันนะครับผมนะสามคันนะครับผมนะวิธีเอากลับก็แบบนี้แหละครับผมนะเนี่ย อ่าสามคันนะผมเดี๋ยวรอพี่ฟายอัปเดตเนาะกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเช็ดอัปเดตเนาะว่าตรงไหนเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะแล้วก็ถามพี่หายไปไหนมาสามสี่วันนี้ไม่เห็นทำอะไรเลยนะผมบางทีก็ติดภารกิจหลายอย่างเนาะติดภารกิจหลายอย่างครับผมทำนั่นทำนี่ทำเยอะแยะทุกอย่างเลยครับผมวันนี้ก็คือมาอัปเดตพี่ไฟก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็อยู่ในใจทุกคนนี่แหละครับผมนะ ก็พยายามหารถอยู่ครับเพราะว่ารถเข้าออกตลอดเนาะใครที่รีบอย่ายึกยักอย่าลังเลนะครับผมนะพี่ไฟหามานี่แบบถือกันเนาะออกห้างใหม่มือหนึ่งที่สี่หมื่นกับห้าหมื่นกว่าบาทร้านพี่ไฟขายแค่หมื่นกว่าบาทเองเนาะหมื่นกว่าบาทเองได้รถไปนั่งคันถือว่าคุ้มนะครับผมนะยึกยักอย่าลังเลส่วนมากคนที่กลัวมักไม่ได้ซื้อกับพี่ไฟเนาะของแท้ต้องพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะอย่าไปหลงซื้อที่อื่นเนาะพี่ไฟมาแล้วกับนูตไบช็อปครับผมเห็นตัวหนังสือขึ้นให้ดูไหมนะดูชื่อช่องกับชื่อนี้ให้ตรงกันนะแต่ถ้าเบนพี่ไฟที่อื่นคือไม่ใช่เนาะไม่ใช่มีแค่นูตไบช็อปกับพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะนี่นะเข้าใหม่เดี๋ยวรออัปเดตเนาะนี่ก็อัปเดตน้ำจิ้มไม่ใช่นะพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดี